สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมหมีซีดนะครับ วันนี้มาชวนทำเมนูผัดกะเพรา ยี่สิบห้า บาท เป็นเมนูผัดกะเพราตลาดนัดนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยผัดได้แซ่บมากๆเลย ขั้นตอนแรกเขาก็จะตำพริกตำกระเทียมนะครับ เราจะใช้เป็นกระเทียมเม็ดเล็กๆนะครับ เป็นกระเทียมไทยนะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะครับ และขั้นตอนต่อไปเราจะทำการดาวไข่ดาวกันนะครับ ก่อนที่เราจะผัดกะเพราเราก็ทำการทอดไข่ก่อนนะครับ วันนี้ผมกินเป็นไข่ดาวแล้วกันนะครับ กินคู่กับผัดกะเพรา มันต้องแซ่บมากๆแน่เลย หรือว่าถ้าใครชอบเป็นไข่เจียวนะ ก็สามารถเจียวไข่ได้เลยครับ นี่ตอนนี้เราก็กำลังทอดไข่ดาวอยู่นะครับเพื่อนๆ ผมชอบกินไข่ดาวแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็คือข้างนอกจะเป็นสีน้ำตาลกรอบๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นนุ่มๆนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวทำเผื่อคนที่บ้านด้วยหนึ่งจานนะครับ อันนี้ไข่แดงแตกไปนิดนึงนะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังเป็นแผ่นกลมๆน่ากินอยู่นะ โอเค นี่เราก็ได้ไข่อันที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พักไข่ไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมผัดกะเพรากันใส่น้ำมันลงไปนะครับ จากนั้นใส่พริกกับกระเทียมตำลงไปนะครับ นี่ ใส่ไปแซ่บๆเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ผัดไปเนี่ยจามไปด้วยนะครับ จามหลายรอบมากๆเลยนะครับ จามไปถึงข้างบ้านเลยนะครับ คนข้างบ้านเนี่ยจามใหญ่เลย นี่ จากนั้นนะครับเราจะใส่เป็นหมูบดนะครับ แล้วก็เนื้อไก่หั่นนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะเป็นกะเพราทูโทนนะ ผสมไก่ผสมหมู เนื้อไก่กับเนื้อหมูเนี่ยผมจะหมักด้วยซอสหอยนางรมไว้นิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันซึมเข้าเนื้อไปนะ มันจะได้อร่อยนะครับ และเมื่อหมูกับไก่สุกแล้วปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็เป็นซอสหอยนางรม แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปเล็กน้อยนะ เพื่อเพิ่มสีสันให้ผัดกะเพรานะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โห จะบอกว่ากลิ่นที่ลอยขึ้นมานะครับ เพื่อนๆ มันแซ่บแสบจมูกมากๆเลยนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ใบกระเพราลงไป นี่ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใครชอบกินกะเพราเยอะน้อยนะครับ ใส่ได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าถ้าใส่เยอะๆเนี่ย มันจะอร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟใส่จานบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือใครจะตักใส่กล่องเอาไปกินข้างนอกก็ได้นะครับ สูตรนี้เสิร์ฟพร้อมคู่กับไข่ดาว อร่อยมากๆเลย เป็นกะเพราสูตรตลาดนัดแถวบ้านนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้ว ลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ หรือว่าใครมีสูตรเด็ดเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และแล้วเมนูวันนี้ก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเมนูเด็ดมาแชร์กันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันยั่วยวนมากๆเลย สวัสดีครับ